ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Just Jay ค่ะวันนี้อยู่เกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะ มาแน่นอนว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ เราก็ต้องมาอยู่กันที่ศึกดวลทวยเทพนั่นเอง วันนี้อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ สองสี่หก นั่นเองค่ะทุกคน เซิร์ฟจีนนะ ก็วันนี้เนี่ยวันที่ ห้า แล้วนะทุกคนตัว ยู อาร์ บวกนะคะ ตัวแรกของเกมเนี่ยก็ได้เข้ามาสักพักแล้วนะ ตัวละครอย่าง จีนอส นะคะ หลายๆคนในเซิร์ฟเจเนี่ยก็เริ่มทยอยเปิดกันแล้วนะทุกคนเนี่ยก็จะมีแบบบางคนที่มีแบบจีนอสกันบ้างแล้ว แล้วก็ยังมีหลายๆคนนะ ต้องบอกว่าหลายๆคนจริงๆที่ไม่มีจีนอสนะคะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแบบว่ารอหรือเปล่านะ แบบรอเกมแจกอะไรอย่างงี้นะ คือเขาอาจจะมีแบบหินตัวแดง เอ้ยไม่ใช่ตัวแดง หิน เอ่อ หินฮีโร่อะไรเงี้ยอยู่ใน ไอ ดี อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาก็อาจจะรอเปิดทีเดียวหรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรานะคะมาอัปเดตนะคะในส่วนของศึกดวลทวยเทพกันดีกว่าเนาะว่าหลังจากตัว ยู อาร์ บวกนะคะ จีนอส เนี่ยเข้าแล้วทีมเป็นอะไรยังไงนะคะ ความโหดความเก่งกาจจะเก่งขนาดไหนนั่นเองเนาะ ถ้าทุกคนอยากรู้เนี่ยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมเศรษฐกิจ พบกันที่บูธ Richman Shop นะจ๊ะ มาทุกคนก็อันนี้นะคะเขาก็เพิ่งแข่งกันเสร็จเมื่อกี้นี้เลยนะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นที่หนึ่งนะคะ พลัง หกร้อยแปดสิบสาม ล้านนั่นเองนะ ก็จะมีตัวละครจีนอสนะคะ แล้วทีมที่เขาใช้เนี่ยก็คือมีการปรับนะคะ เป็นแบบว่ามีคอเนาะ เกโรเกโร่นะคะ มีกาโร่เนาะ เอ่อ ตัวกระบองเนี่ยก็ยังอยู่นะทุกคน จีนอสก็เข้ามาตำแหน่งตรงนี้เนาะ ก็คือเอายุงออกนั่นเองก่อนอันนี้มันจะเคยแบบมียุง เอายุงเข้ามาเล่นด้วย หรือว่าเป็นในส่วนของแบบ เอ่อ Atomic ยู อาร์ อะไรเงี้ยที่มันช่วยเสริมความเอ่อถึกหรือว่าแบบมีพวกกัดกร่อนพวกลด damage damage ระเบิดอะไรประมาณนี้แบบพวกยุงพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนนะคะมาใส่ตำแหน่งในส่วนของ Genos ยู อาร์ บวกเนาะแล้วก็พิกอตนะคะก็ยังเห็นใส่อยู่เนาะมีคนเคยถามเจว่าแบบพิกอตอยู่ได้นานไหมนะจริงๆก็ต้องบอกว่าอยู่ได้นานแหละเนาะทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในส่วนของศึกดวลเอ่อฮีโร่อะไรเงี้ยเขาก็ยังอยู่เรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวเร่ง speed นะคะอย่างโซนิกนั่นเองนะส่วนอีกทีมนึงนะคะนี่ก็จะเป็นทีมคู่ชิงนะคะก็คือเขาเนี่ยใส่ในส่วนของฟินิกมานั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้ทีมเนี่ย meta ตอนนี้มันยังไม่นิ่งนะทุกคนวันนี้ก็ใส่คิงใส่อะไรเข้ามานะเอ่อเดี๋ยวดูคนนี้นะ คนนี้ก็มีคิงเหมือนกันนะทุกคนเออมีคิงอืมคนนี้ล่ะคนนี้ เท่าที่เห็นก็คือยังมีบางคนเนาะที่แบบว่ายังไม่เอาจีนอสด้วยอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็คือเป็นทีมที่ยังใส่เป็นซอมบี้อยู่เลยนะก็คือเปลี่ยนในส่วนของโซนิกออกใส่ซอมบี้แล้วก็ใส่ฟินิกเข้ามานั่นเองเนาะเออเอามาไอ้นี่แน่เลยเพราะว่าทน damage ในส่วนของจีนอสไม่ไหวนะคะก็เลยเอาฟินิกเนี่ยมาช่วยเสริมนั่นเองนะเราเรามาเริ่มดูกันเลยเจ๊ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะหกร้อยแปดสิบแปดกับห้าร้อยเนาะทุกคนก็ห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะคะทีมเนี่ยก็คือ เอ่อต้องเรียกว่าจีนอสเนาะถ้ามันแบบว่า ค่อนข้างที่จะเก่งกว่าอะไรเงี้ยมันจะมี buff damage เพิ่มเติมให้นะทุกคนเออแล้วก็โซนิกเนี่ยจริงๆก็มี buff เพิ่มเติมให้ด้วยถ้าทีมมันเร็วกว่านั่นเองนะ อ่ะโซนิกนะคะฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วนะทุกคนอืม อ่ะแล้วก็ยังไงต่อฮะฝั่งนี้กาโลกาโลวิ่งมาวิ่งมาจ้วง ทำไมรู้สึกวันนี้ frame rate มันกระตุกกระตุกนิดนึงหรือเปล่านะ อ่ะแล้วยังไงต่อ อ่ะโซนิก โซนิกฮะคือไม่ได้อยากดูเลยนะ <laughs> อยากดูอยากดูจีนอสยิงนะคะฝั่งนี้เขาคงมั่นใจแหละเขาไม่ได้ใส่ฟีนิกซ์มานะทุกคนเขามั่นใจว่าเขาได้เปิดก่อนแน่ๆนะ อืมแรงอยู่แรงอยู่แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าเก็บทั้งทีมนะ อ่ะ ยังไง โอเคกระโดดทับไปก่อนนะฮะติดเมือกไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจีนอสฝั่งนี้จีนอสฝั่งทางขวามือนะคะไล่ไปแล้วจ้วงไปจังหวะนี้อืมก็แรงแรงคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ulti อะใช่ปะคือมันเหมือนตีแบบตีธรรมดาอาจจะเพราะไม่มีลูกไฟไหม เอ๊ะแต่แต่ก็มีอยู่นะทำไมวะ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะลูกไฟสี่หน่วยบวกสามก็เล่นได้อยู่นะ เดี๋ยวนะหรือเราสับสนก็แต่ทำไมรู้สึกเหมือนช้าๆเจไม่ได้กดคูณสองปะแป๊บนึงอ่ะจริง ก็ว่าทำไมมันนืดหนืดนะฮะไม่ชินเมื่อกี้มันดูแบบดู slow motion แปลกๆไม่ชินปกติกดคูณสองตลอดนะทุกคน อ่ะ คือไม่ได้แรงเท่าเซิร์ฟจีนเทสถ้าเซิร์ฟจีนเทสเนี่ยใครเคยดูคลิปก่อนหน้าเจเนี่ยคือจะยิงแบบพันล้านอะฉีดทีนึงแล้วก็หายหมดเลยนะในส่วนของตัวละครนะ อันนี้ก็น่าจะ top สุดแล้วนะคุณ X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  เนี่ยเอออันนี้ก็ top พอสมควรอ่ะคอคอเกียโร่มาแล้ว ก็ยังยังเล่นได้อยู่นะไม่ใช่แบบไม่เวอร์ไม่ได้ OP ขนาดนั้นแต่อาจจะเพราะว่าเหมือนทีมมันยังไม่ค่อยลงตัวด้วยแหละทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรารอดู เดี๋ยวเรารอดูยังไงฮะเข้าไปแล้วโซนิก เนี่ยอยากอยากรอดูจีนอสอีกรอบนึงคือมันมันก็แรงมันก็แรงแต่ว่ามันก็แรงในระดับที่ ในระดับที่ไม่ได้ไม่ได้คิดไว้คือก่อนหน้านี้คิดว่ามันต้องแรงเวอร์ไงเออตีหมู่ด้วยประเด็นอะตี เอ โอ อี อะทุกคนอะอ่ะ ulti เออแรงแรงจริง <laughs> แรง โอเค รู้เรื่องละรู้เรื่องละเออรอบแรกมันมันก็แรงมันก็แรงแต่ว่าเออเริ่มเริ่มเริ่มชัดเริ่มชัด อ่ะ อันนี้เขาใส่ฟินิกมาน่าจะเอาเอาผลตายเกิดแน่เลย ให้ดูดิอ่ะฝั่งนี้ไล่จ้วงกลับมาฮะอืมโอ้โห สะท้อนแรงอะดิ สะท้อนโคตรแรงเลย อืม อันนี้กลับมาแล้ว จริงๆตัวจีนอสเองเนี่ยด้วยตัวเขาจำได้ว่าไม่มีตายเกิดใช่ปะเออเหมือนมันตายก็คือตายเลยนะคะแต่ว่าได้ผลของไอ้นี่มาฟินิกมาช่วย support นะ แต่ว่าตัวอื่นมันก็ยืนไม่ไหวเหมือนกันนะพอแบบมันใช้โควต้าฟินิกไปแล้วก็แอบแบบเปลืองๆนิดนึงปะเออถ้าสมมติว่าฉีดมาตายแบบตายสี่ตายห้าอย่างเงี้ย ทำไงอะ แต่เกโลก็ยังโอเคนะทุกคนยังเล่นได้เกโลก็ยังไม่ตายนะเฉยๆยังเหลือเลือดอีกตั้งสองหลอด อืม แต่ก็ค่อนข้างค่อนข้างเจ็บอยู่ คือต้องบอกว่าฝั่งเนี้ยมันน่าจะ damage แรงกว่าทุกคน แล้วก็ได้เปิดก่อนด้วย มันเลยได้ buff ทั้งแบบ buff ทั้ง damage เพิ่มเติมทั้งของ passive จากของเจนอสด้วยเนาะ แล้วก็ passive ของโซนิกอะไรเงี้ย เออ มันได้ buff เพิ่ม มันก็เลยค่อนข้างที่จะแรง อืม ใช่ใช่ อืม ไปแล้วฟินิกหลับละ หลับไม่ตื่นละ เรียบร้อยแล้ว จีนอสใครแรงกว่านี่ก็คือค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าจบรู้เรื่องเลยเนี่ย เพราะมันเพิ่ม damage ขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไงทุกคน ดูดิ อื้อหือ แรงอ่ะ เมื่อกี้ไล่จ้วงสองตัวทุกคน โอ้โห แน่ กาโร่นี่ก็น่าจะเจ็บหนักแล้ว เดี๋ยวรอ turn หก turn เจ็ด กาโร่ก็น่าจะไม่ไหวแล้วทุกคน อ่ะ ไล่จ้วงไปจังหวะนี้ เกาะแดงเหรอ อุ้ย จีนอสโดนสะท้อนเหรอเมื่อกี้ จีนอสโดนสะท้อนหลับเหรอเมื่อกี้ คืออะไรจะไม่เห็นว่าทำไมอยู่มันหลับ เออ จริงๆมันบางนะทุกคน จริงๆมันก็บางอยู่นะ ทำเป็นเล่น คือถ้าถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นตั้งแต่ตอนแรกอะ ถ้าไม่มีฟินิกอะทุกคน คือจีนอสอะแทบจะตายแบบตั้งแต่แรกๆเลย คือตอนแรกอะที่เราเอามาเล่นในทีมของแบบเซิร์ฟจีน test ที่เราเอาคลิปจากช่องพี่จีนมาดูใช่ปะ อันนั้นอะคือเหมือนพอมันตีกาโร่แล้วมันสะท้อนด้วยเลือดใช่ปะ คือจีนอสอะไม่เลือดไม่ได้เยอะมันก็เลยสะท้อนไม่แรง แต่ว่าไปๆมาๆพอโดนจีนอสด้วยกันฉีดกันเองอะไรเงี้ย ก็เจ็บอยู่พอสมควร อืม แล้วตัวเองไม่มี passive ตายเกิดเหมือนคนอื่นเขาไง อย่างแบบพวก เอ่อ ตัวละครหลังๆมาเนาะ ตั้งแต่แบบม้าด้วง กาโร่จริงๆเนี่ย คือก็มี passive อมตะไง มันก็ถือว่าเป็นตายเกิดไหม เออ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ตาย เหมือนแบบมัน make sure อยู่แล้วว่ามันไม่ตาย แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ กระบองเงี้ย กระบองก็มาพร้อมกับตายเกิดนะทุกคน แล้วก็พอมาเป็นคอเลือดอย่างเงี้ย คอเกโลเกโลมันก็ยิ่งจะค่อนข้างถึก แต่จีนอสก็ อืม มันก็อาจจะสมดุลแล้วก็ได้นะ เพราะว่าถ้ามัน ถ้ามันตีแรงขนาดนั้น แล้วมันยังถึกด้วยเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ แต่สุดท้ายแล้วดู สุดท้ายไม่มีใครยืนไหวนะทุกคน ก็จะมีกาโร่นั่นแหละ เออ จะมีกาโร่นั่นแหละ หรือไม่ก็ต้องแบบทีมคุณต้องแบบจีนอสเวอร์เวอร์เลยอะ แบบจีนอสแบบเก่งกว่า เร็วกว่าอะไรเงี้ย ทีมมี speed ที่ไวกว่า แล้วก็จีนอสต้องพลังโจมตีเยอะกว่า อืม อันนี้ก็คือน่าจะแบบไม่ไหวแล้วอะ ดูดิ กาโร่ก็คือ ทั้งแบบติดกัดก่อนทั้งอะไรนะทุกคน เออ แสดงว่าจริงๆแล้วอาจจะต้องหาสล็อตใส่ฟินิกซ์นะเนี่ย สล็อตใส่ฟินิกซ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ เขา เขาเรียกว่าอะไร เหมือน เหมือนเอามาแบบกันตายอะทุกคน คือเผื่อจีน้อยมันยืนไม่ไหวอะไรเงี้ย เออ อย่างน้อยได้โซนิก เอ้ย ได้ฟินิกซ์มาช่วยอะ มันก็ยังพอแบบได้ตายเกิดใช่ปะ เออ เอ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ อืม แต่ไม่กาโร่นี่สุดท้ายแล้วก็นะ ไม่มีใครแก้กาโร่ได้จริงๆทุกคน สุดท้ายกาโร่ก็คือยัง โอ พี ที่สุดอยู่ดี สุดท้ายกาโร่คือยืนได้ด้วยตัวเองลาม damage แรง เออ มีอมตะเงี้ย ก็ครบ ครบจบนะฮะ กาโร่ก็น่าจะอยู่อีกยาวๆเลยปะ จนกว่าจะเจอตัวที่แบบ ต้านแบบต้านชำนาญที่เป็นอมตะของกาโร่อะ เออ ชำนาญห้ามอมตะหรอ <laughs> ไม่รู้อ่ะ เออ แต่ว่า ก็ดูดิ เห็นปะ ถ้าเป็นเซิร์ฟจีนที่เราดูอะ เราจะวิเคราะห์ไปว่าแบบมันเวอร์ มัน มันแบบแรงมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ แต่ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะ ด้วยของเองเนาะ ซื้อเซิร์ฟ เซิร์ฟจีนย่อเนี่ย ของกับพวกคอกับพวกอะไรเนี่ย อย่าลืมว่ามันไม่ได้เทพเท่าเซิร์ฟจีน test นะทุกคน คือเซิร์ฟจีน test เนี่ย หนึ่งคือของเวอร์มาก อาวุธทุกอย่าง อุปกรณ์สวมใส่คือเวอร์หมดนะทุกคน ดังนั้นเนี่ย เลือดมันจะมีความแบบว่า มันจะมีความถึกกว่าแรงกว่าอยู่แล้ว แล้วก็คอเกียโร่เนี่ยก็จะ วิวัฒนาการไปได้ไกลกว่า ส่วนเซิร์ฟจีนย่อเนี่ยมันจะมีความแบบ drop ลงมาประมาณนึงเลย เพราะของมันจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นเนาะ เจ๊ก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟจีน test เนี่ยเขาไปโหลดกันที่ไหน แต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบเซิร์ฟของ จี เอ็ม เซิร์ฟอะไรพวกเนี้ย เออ เอาไว้เซิร์ฟ test ตัวละครเข้า แต่ว่าอันเนี้ยเซิร์ฟจีนย่อก็คือโหลดได้กันทุกคนนั่นแหละ เออ แล้วก็ตัวละครมันก็จะไล่ๆกัน อันนี้คือเซิร์ฟต้นอยู่นะทุกคน ประมาณสองร้อยกว่าๆ แต่ก็นะ อืม ยัง ยังไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้น แต่ แต่ต้องรอดูกันอีกทีนึง ด้วยคงด้วยของด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็อาจจะมีความห่างกันประมาณนึงนั่นเองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยเรียบร้อย กาโร่หลับ turn เจ็ดเห็นไหมพอดีเลย แล้วก็กระบองโดนสะท้อนแตกเองมะเนี่ย ไปตีกาโร่โดนสะท้อนเจ็บ เจ็บเอง <laughs> ติดเมือกอีก โอ้ย อ่ะ จะตาย ตีกาโร่ สะท้อน แบะ เจ็บอยู่นะนะ เจ็บอยู่นะนะ เอ้ย แต่ว่าเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ มาเก็บงานนะ มาเก็บงาน แต่ damage ไม่ถึงอ่ะ damage ไม่ถึงปิดฝั่งนี้ไม่ลงนะฮะ เพราะว่ายิ่งตีแรงตัวเองก็ยิ่งสะท้อนแรงด้วยไงประเด็น เออ อืม โดนกาโร่จ้วงไปอีก โอ้โห อย่างแรงอ่ะ อ่ะ อ่ะ ไล่ตีมาจังหวะนี้ จะเก็บโซนิกได้ไหมนะ เหมือนจะเก็บได้อยู่นะ อีกนิดนึง โดน <laughs> ตาย เออ เอ้ย เอ้ย ได้อยู่ โอ้ แต่สะท้อนแรงจัดเลย สะท้อนโคตรแรง อ่ะ ยังไง อยู่ไหวไหมเนาะ ยัง ยังอีกได้นิดนึง อีกนิดนึง <laughs> น่าจะรอบสุดท้ายแล้วทุกคน น่าจะรอบสุดท้ายแล้ว วิ่ง แต่ฝั่งนี้เขากระบองเขายังไม่ตายเลยอะ เออ โดน โอ้โห โดนสะท้อนโคตรแรง อืม หลับแล้ว เออ จบนะ หกร้อยแปดสิบแปดล้านกับห้าร้อยแปดสิบล้านเนี่ย ก็คือ อืม มันก็แน่นอนแหละว่าทีมที่พลังต่างกันเยอะขนาดนี้นะ เจโนสเขาก็น่าจะมีทรัพยากรปั้นได้ไปสุดกว่า จริงๆอยากพาดู อยากพาดูคนอื่นด้วยอ่ะ อืม อันนี้ได้ปะ อ๋อฟินเอขอดูนี้ไวๆ อยากดูนี้ไวๆแป๊บหนึ่งห้าสิบแปดกับสี่สิบเท่าไหร่เมื่อกี้สี่ร้อยกว่าๆนะห้าร้อยห้าร้อยสิบห้าร้อยกับสี่ร้อยเออประมาณนั้น ก็ห่างกันอยู่ แต่ว่าอยากเห็นอยากเห็นจีนเอนี่ อยากเห็นซอมบี้ อืม กาโร่จ้วงโอ้ยโคตรแรงอะจริงๆจริงๆความต่างของกาโร่กับจีนอสยังไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะอุ้ยนาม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 าเออแรง เรียบร้อยโหเกียโร่หลับ เกียโร่หลับเลยใช้ passive ของฟินิกซ์นะคะตื่นมา โดนหลับอีกปะเนี่ยหลับอีกปะเนี่ย อือหือโอ้โห ทุกคนเมื่อกี้จีนอสหลับเลยแค่กาโร่กาโร่แบบจ้วงเฉยๆอะหลับเลยนะน่ะอ่าลองได้ไล่ละได้ไล่ละเออก็แรงอยู่เออแสดงว่าฟินิกซ์อะจำเป็นฟินิกซ์เป็น key แล้วตอนเนี้ย เออไม่มีฟินิกซ์ไม่ได้อะเพราะว่าแรงจริง กาโร่อะแรง <laughs> บาจีนอสแรงเหรอกาโร่ กาโร่แรงขนาดที่แบบไม่ได้หวังตอนสะท้อนเลยนะคือขอแค่ยืนได้ตอนที่จีตอนที่กาโร่มันจ้วงก็พออันนี้คือยืนไม่ไหวหลับไปก่อนใช้ passive ฟินิกซ์นะอืม เข้าใจละพอเข้าใจเรื่องละโอเค อ่ะน่าจะเป็นประมาณนี้ทุกคนสำหรับในส่วนของศึกดวลทวยเทพนะ เอออันนี้ก็ top สุดแล้วแหละคุณ เอ็ก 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 นะคะก็นะเดี๋ยวทีมเบื้องต้นน่าจะเป็นประมาณนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรารอดูอีกสักหนึ่งอาทิตย์เนาะว่าแบบเออจะเป็นอะไรประมาณไหนเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้กล้าทำจีนอสแบบ part สอง part สามหรือเปล่ามันก็เลยยังไม่ได้แรงมากนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะประมาณวันที่สิบสองวันที่สิบสองเราน่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเกมแจกด้วยอะไรด้วยนะทุกคนคนก็จะได้มีทรัพยากรไปปั้นในส่วนของตัวละคร ยู อาร์ บวกมากขึ้นแล้วก็ความแรงเนี่ยก็น่าจะทวีคูณขึ้นนั่นเองก็ใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่เมื่อเมื่อ เจอไอ